เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจัน ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
หลังออกพรรษาชาวพุทธทุกคนคุ้นเคยกันดีกับงานบุญกฐินนะคะ วันนี้ทุ่งแสงตะวันมาที่นี่ค่ะ ที่วัดยางหลวงอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ มาดูงานกฐิน แต่ว่าไม่ใช่กฐินธรรมดานะคะ เราเรียกกันว่าจุลกฐินค่ะ ซึ่งงานจุลกฐินนั้นต้องอาศัยแรงศรัทธาความร่วมมือร่วมใจของผู้คนในชุมชนนะคะ จึงจะจัดงานขึ้นมาได้ เพราะว่าจะต้องมีการปลูกฝ้ายทิ้งไว้หลายเดือน จากนั้นก็เอามาปั่นทอเย็บย้อมให้เสร็จภายในวันเดียว ขั้นตอนต่างๆเป็นอย่างไร และทำไมเรื่องราวพิธีกรรมที่หาชมได้ยาก จึงมาปรากฏขึ้นที่นี่ อีกสักครู่น้องตรีจะพาไปค่ะ
นี้ไปเก็บ เดี๋ยวไปเก็บดอกเขาไปวัด ไปงานปีใหม่เมื่อ2 ปีที่แล้วเกษมได้ไปถ่ายเรื่อง ร่องสังขารเขาได้ ซักผ้า ช่วยงานวัดตกแต่งตำข้าวเหนียวทำเป็นข้าวแป้ง
เอาเขาตัวเอารวมก่อนรวมก่อนฮะ เกือก เกือกเลยก่อนเกือกข้าวแป้งก่อน
ทุ่งแสงตะวันเคยมาที่บ้านยางหลวงหลายครั้งแล้วเข้ามาถ่ายพวกน้ำหวาน น้ำผึ้ง น้ำฝน แล้วก็น้ำดี เรื่องปีใหม่ เขาไปเก็บดอกที่บนดอย เขามา ไปวัด เขาเอาดอกเอื้องเงิน มาปักผมเอามาขายหรือว่าเอา ให้พวกเพื่อนบ้าน เอาไป ถวายพระ ปักที่กองทราย คราวนี้ทุ่งแสงตะวันจะได้มาถ่ายหนู หนูชื่อตี จะได้ไปนำเรื่องจุลกฐิน เขาจะมีการย้อมผ้า ทอผ้า เย็บผ้า แล้วก็เก็บฝ้าย ที่วัด
แล้ววันนี้เอามารวมกันเพราะว่าจะต้องเอามาช่วยกันทอผ้า
ค่ะ
โอ้สวยแต่อันนี้มันยังเปียกๆอยู่เพราะว่ายังโดนน้ำค้าง
ค่ะ
ย้อมผ้าย้อมมาตั้งแต่เจนตะกอนละ
ที่ว่าอาจจะเป็นสีจีวรพระ
เออ
สนับสนุนโดยน้ำมันบางจาก โตโยต้า น้ำดื่มตราสิงห์
หมู่บ้านนี้ก็ ทอผ้าเอง
ค่ะ
เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะหลายๆหลัง
ค่ะเป็นส่วนใหญ่
ที่เห็นนี่คือฝ้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่อุ้ยนี่เป็นฝ้ายปลูกบ้านเฮาก่อ
โอ้ปลูกเอง
ปลูกบ้านปลูกเอง ที่บ้านยางหลวงอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่แทบทุกบ้านยังปลูกฝ้ายสำหรับทอใช้เองค่ะเป็นวิถีการพึ่งพาตัวเองมากกว่าจะยึดเป็นอาชีพ รวมทั้งเป็นกำลังสำคัญสำหรับงานจุลกฐินที่กำลังจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ค่ะ
อะไรนี่จะไปที่วัดนะ
อ๋อที่จะไปทอถวายพระหรือเปล่าคะ อ๋อ
ดอกเขาไว้ยอกมันโคน รูปมันมอง
อุ้ย อุ้ยเอากี่ไปไหน ไปปูนเขาไม่เรียกกี่เขาเรียกอะไรฟืมเขาเรียกอะไร
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะฟืมเหรอ เออป้าอุ้ยตูมมันหายไปไหนละกะ
ค่ะ
จุลกฐินหรือว่ากฐินแล่น
ไหนนี่กะ
เป็นกฐินที่ต้องใช้แรงศรัทธา
กำลังจะติดใหม่อีหน่อ
และความสามัคคีอย่างสูงค่ะ เพราะต้องร่วมกันทอผ้ากฐินขึ้นมาเองให้เสร็จภายใน 1 วัน
สงสัยโดนลมแรง ตอนที่เอามาทุกครั้งมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่คะ
น้องตรี
ค่ะเขาไม่ให้มาอยู่ทางนี้เขาอยู่ทางนู้นค่ะ
เด็กหญิงสาวิตรีเจนจิตสันติ บอกว่าจากปุยฝ้ายขาว
แล้ววันนี้เอามารวมกันเพราะว่าจะต้องเอามา
กลายเป็นผ้าเหลือง
ช่วยกันทอผ้า
มีขั้นตอนมากมาย
ค่ะ
ใช้อุปกรณ์หลายอย่าง
นี่มีชื่ออีกด้วยแม่
แม่พรลียนา
ชาวบ้าน ช่วยกันขนจากบ้าน
อำพรลียนา
แล้วหนูรู้จักไหมแม่พรคนไหน
มารวมกันที่วัดยางหลวงค่ะ
รู้จักค่ะ
นี่ทั้งหมด40กว่ากี่40เท่าไหร่นะ
42 กี่ค่ะ
42กี่แสดงว่าต้องร่วมมือกันน่าดูเนี่ยขนกันมาได้มากขนาดนี้ค่ะ นี่ตอนทอก็สงสัยกึ่งกังกึ่งกังพร้อมกันไปหมดสิคะ
ค่ะ
แต่โบราณเท่าที่พี่นกเคยรู้นะเขาจะต้องมาเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยในงานประเพณีแต่นี่ดูเหมือนว่าทำเตรียมมาไว้บ้างแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าเวลามันจะมีเล็กค่ะ ให้เสร็จเร็ว
อ๋อกลัวไม่ทันนั่นเอง ก็เป็นการประยุกต์ใช้ใช่ไหมคะ
ๆค่ะ
แล้วของบ้านหนูมีเปล่า
มีค่ะ
ไหนอะคะ
ทางนี้ค่ะ
อ๋อนี่คือใครจะทอ
แม่ค่ะ
มีแม่มาทอและมีอุ้ยมาทอด้วยหรือเปล่าคะ
อุ๊ยไม่ได้ทอ อุ๊ยไปเย็บผ้ากับย้อมผ้าค่ะ
อ๋อแบ่งหน้าที่กันไปแล้ว
ค่ะ
นั่นสิพี่นกถึงสงสัยอย่างงานจุลกฐินนี่ก็คือชาวบ้านก็จะแบ่งหน้าที่กันว่าใครจะช่วยทำอะไรบ้างในส่วนต่างๆ
ค่ะ เขาให้กรรมการแบ่งค่ะ ว่าใคร ช่างเป็นอะไรก็ให้เป็นอย่างนั้นค่ะ
อย่างเช่น
อย่างเช่นเย็บผ้ากับย้อมผ้าค่ะ
เขาจะเอาฝ้ายจากที่ไหนมาทอคะ
ฝ้ายจาก ต้นมาทอค่ะ
ไปเก็บมาเลย
ค่ะ
แล้วเรามีเตรียมไว้แถวๆนี้บ้างไหมคะปลูกไว้
มีค่ะ
โอ้ตกแต่งซะสวยเชียวเนี่ยประตูอย่างนี้ปกติไม่มีใช่ไหมเฉพาะวันงานใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยจัง
นี่ไงคะเป็นแปลงฝ้ายที่จะมาเก็บ
นี่คือเป็นรูปคนอีกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แปลงฝ้ายมีทั้งเหี่ยวทั้งสดทำไมมันมีหลายแบบนักล่ะคะ
ก็นั่นปลูกก่อนนี่เขามาปลูก มันเพิ่มค่ะ
โอ้สวยแต่อันนี้มันยังเปียกๆอยู่เพราะว่ายังโดนน้ำค้าง
นี่พอ ค่ะ
ปลูกกันตั้งแต่ตอนไหนคะก่อน
ก่อน
ช่วง
เข้าพรรษาค่ะ
อะไรนี่แสดงว่าถ้าจะจัดงานแบบนี้เนี่ยจะต้องวางแผนกันไว้นานแล้วสิคะ
ค่ะ
อย่างเสื้อที่หนูใส่ตัวเนี้ย ทอมาจากอะไร
จากฝ้ายนี่ค่ะ
ฝ้ายนี้เหมือนกันแต่ว่ามันคนละสีกันนี่คะ
ค่ะ แล้วก็ไปย้อมค่ะ
แล้วอย่างที่เราจะถวายพระนี่เราต้องย้อมให้มันเป็นสีอะไร
สีเหลืองค่ะ
ผลฝ้ายเมื่อแก่เต็มที่จะแตกออกเป็นปุยขาวให้เส้นใยที่ทั้งนุ่มและเหนียว คนโบราณค้นพบความมหัศจรรย์ของพืชชนิดนี้ ก็เลยเก็บมาทอเป็นผ้าฝ้าย
น้ำกอกเนาะ
ส่วนขั้นตอนต่างๆจะเป็นยังไงนั้น ตรีบอกว่าต้องอดใจรอคืนนี้ค่ะ
นี่คือแกนมนูนกะเจ้า
แกนมนูน
แกนมนูน
เอาย้อมผ้าย้อมมาตั้งว่าเจนตะกอนล่ะ
ที่ว่าอันจะเป็นสีจีวรพระ
เออ
และอันนี้เอาไปต้มแล้วพอย้อมแล้วมันออกมาเป็น
แม่อุ้ยตองเป็นยายของตรีค่ะ
เออขายนี้ล่ะ
รับผิดชอบเรื่องการย้อม นี่กำลังเตรียมต้มแก่นไม้ขนุนซึ่งจะให้สีเหลืองค่ะ ส่วนคนนี้พ่อน้อยเปี้ยเก่งการทำเป็นแก่วัดค่ะคือคอยดูแลงานของวัดยางหลวงทั้งหมดเลยค่ะ
ความสำคัญของจุลกฐินก็คือต้องทำเสร็จภายในคืนเดียวภายในวันเดียวเพราะอย่างคะคนโบราณเปิ้นเชื่อว่าจะได้เจ้า
สมัยเดิมนี่เป็นว่ามหาเถระสมัยเฮานี่ว่าธุดงค์ มันเดินเดินไปผ่านในป่าผ้าที่จะนุ่งมันฉีกมันเสีย
เจ้า
ว่าเข้ามาอย่างสมมุติว่าเข้ามาวัดยังหลวงเนี่ย จะบ้านได้หันว่าผ้าพระบดี เพิ่นจะมานอนก็เฮาคืนเดียววันพุธเพิ่นจะไป
ก็เลยจำเป็น
เลยจำเป็นทำเก็บไว้มาปั่น เลยอิดเลย ปั่นเอาตอเอามาย้อมแก่นมนูนนี่แหละ เอามาย้อมแล้วก็เอาไปถวาย
ทุกคนร่วมมือกันทำจุลกฐินเพราะเชื่อว่ายังไงคะ
สมัยแต่ก่อนเพิ่นว่ากุศลมันแห้ง
มันว่า ถ้า
อ๋อกุศลมันแรง
กุศลแห้ง
บ้านคนที่ตานมันได้บุญกุศลมาก มากที่สุด ถ้ากฐินธรรมดานี่เขาจะแปลงนะแปลงวันใดก็ได้และเตรียมไว้ละ เตรียมไว้เขาจะตานวันใดก็ได้นี่ก็ มันบ่ถึงว่ามหา กฐิน
อย่างบ้านเฮานี่ทำจุลกฐินกู้ปีก็เจ้า
อันนี้มันบอกว่าจะมีคนมาทำกู้ปีเพราะว่าการอันนี้มันการยากทำยาก อย่างที่ลูกมาหาเนี่ยมันทำ กี่วันเนี่ยมันจะได้มองอี คนสองสามคนนี่ทำมาเป็น
นอกจากไม้ขนุนแล้วเนี่ยแม่อุ้ยมีสีอย่างแหมที่ย้อมได้เจ้า
บนูนฉลากขมิ้นนะ
บดะเนาะบดะยางมันบดะ
บดา
แสดงว่าจีวรของพระสมัยก่อนเนี่ยย้อมออกมาเนี่ยก็จะมีสีเหลืองหลายเหลืองแล้วแต่ว่าชาวบ้านจะใช้ไม้อะไรมาย้อมนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญการย้อมอย่างแม่อุ้ยตองบอกว่า
เจ้า
ถ้าจะให้ได้สีเหลืองงามๆต้องต้มทิ้งไว้นานๆค่ะ ต้มวันนี้
โอ้ยเนื้อเชีย
กว่าจะได้ย้อมก็พรุ่งนี้โน่นละค่ะ ได้เห็นการเตรียมงานในขั้นตอนต่างๆแล้วนะคะ ขั้นตอนที่จะเกิดขึ้นเป็นขั้นตอนจากธรรมชาติล้วนๆเลยล่ะค่ะทำให้เราอยากจะรู้ว่าปุยฝ้ายขาวๆจะกลายเป็นผ้าเหลืองอร่ามถวายพระได้อย่างไรนะคะ หลังจากนี้ไปจะมีงานรื่นเริงต่างๆ เพื่อรอฤกษ์งามยามดีตอนเที่ยงคืนตรงอีกสักครู่ค่ะ
สายแล้วก็ดึงไปหมุนไปด้วยมันจะกลายเป็นเส้นฝ้ายค่ะ
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดย องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ทุกวันนี้งานจุลกฐินเหลืออยู่น้อยเต็มทีค่ะ พอจัดขึ้นที่วัดยางหลวง ก็เลยมีคนสนใจมากเป็นพิเศษ การตีกลองสะบัดชัยนี้ เป็นการแสดงเล็กๆน้อยๆที่ตรีกับเพื่อนๆ จัดต้อนรับทุกคนค่ะ เที่ยงคืนตรง เริ่มต้นวันใหม่ ได้เวลาแล้วค่ะ ช่วยกันเก็บคนละนิดคนละหน่อย ทำบุญร่วมกันค่ะ
คนเก็บก็เก็บคนฟ้อนก็ฟ้อน งามงาม แล้วก็ลวดออกประตูพุทธ
ตรี พามาดูแม่ทาสารินจาปั่นฝ้ายค่ะ
พี่นกประหลาดใจมากเลยอะ จากแท่งๆแบบนี้ แล้วก็มากลายเป็นเส้นๆแบบนี้ วิธีการของมันคือยังไง
เอาเส้นฝ้ายมาหมุนใส่ที่นี่ค่ะ เอาฝ้ายที่เป็นที่เราเก็บมาแล้วก็ตากแห้งมาไซส์เอาที่โขออกแล้วก็เราเอาไปอีด
การอิด คือการหนีบฝ้าย เป็นการแยกเม็ดออกจากปุยฝ้ายค่ะ ขั้นตอนถัดมาคืออย่างเจ้าพออีดแล้ว
อิดแล้วก็ตีฝ้ายค่ะ
ตีฝ้ายหรือยิงฝ้าย ทำให้ฝ้ายแตกฟูไม่เกาะตัวแน่น
ตีแล้วก็เอาไปพัดเป็นหางฝ้ายนะ แล้วก็เอามาปั่น
อันนี้เราเรียกว่าอะไรคะ
หางฝ้ายค่ะ
หางฝ้ายแล้วทำไงนะ
เขาหมุนแล้วก็ เกลียวมันจะหมุนด้วยทำให้ตัวเครื่องมันหมุนแล้วฝ้ายที่เราเอาไปถูกเกลียวมันจะหมุน
แล้วมันก็จะเริ่มปั่น
แล้วมันจะเป็นเส้นฝ้าย
คนมาเยอะแยะเลยมาจากไหนกันบ้างคะ
จากที่บ้านกับเชียงใหม่กรุงเทพแล้วก็ลอนดอนค่ะ
ลอนดอนนี่มันอยู่ที่ไหนนะคะ
ไม่ทราบค่ะ
แล้วหนูรู้ได้ยังไง
เขามีป้าย ติดอยู่ค่ะ
อ๋อว่าเจ้าภาพก็มาจากลอนดอนด้วย
ค่ะ
ก็จากอังกฤษ เร่งปั่นฝ้ายขาวบริสุทธิ์ เพื่อให้พระได้ห่มผ้า สารศรัทธาสะอาดบริสุทธิ์ เพียงหวังได้ห่มบุญ จากนี้ จะเข้าสู่ขั้นตอนการทอตัดเย็บและย้อม มีเวลาจากคืนถึงเช้าต้องเร่งมือกันหน่อยละค่ะ
หัวใจ มีปุยขาวขาวมีสายใยยาวๆสืบสาวไม่รู้จบ ละมุนละไม ละเอียดละออปันปันกรอกรอตั้งแต่เช้ายันพลบ ค่ำคืนยังคงผูกพัน ร่วมทอแสงจันทร์ทอฝันยันรุ่งทิวา ถักทอเป็นปืนงามตายอมด้วยศรัทธา เป็นผ้าสีทองอารามเรืองรองห่มกาลสมัยอบอุ่นดวงใจ ทุกวันคืนเอ่ย หัวใจมีปุยขาวขาวมีสายใยยาวยาวสืบสาวไม่รู้จบ ละมุนละไม ละเอียดละออปันปันกรอกรอตั้งแต่เช้ายันพลบ ค่ำคืนยังคงผูกพันร่วมทอแสงจันทร์ทอฝันยันรุ่งทิวา ถักทอเป็นพื้นงามตายอมด้วยศรัทธาเป็นผ้าสีทองอารามเรืองรองห่มกาลสมัยอบอุ่นดวงใจ ทุกวันคืนเอ่
อ๋อ
ย
ที่อยู่ในพานนั่นแหละค่ะผ้ากฐินมีทั้งหมด5ชิ้นก็คือจีวรสบงอังสะสังฆาติและรัดประคต พร้อมจะทำพิธีถวายจุลกฐินในอุโบสถแล้วค่ะ
ว่าวันนี้หมู่ท่าศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ได้พร้อมหน้าป้ามเป่งตาล มันจึงจักมีเตียมแต่ดีดี จะอิมินา
จุลกฐินในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่าย มีทั้งจากคนในเชียงใหม่ กรุงเทพ ไกลถึงประเทศอังกฤษก็มี แต่ที่สำคัญที่สุด ก็คือชาวบ้านยางหลวงทุกคนค่ะ
ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่พระอธิการมานิตทิตธรรมโม เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ อาจกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรแล้ว จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์
จุลกฐินครั้งนี้ชาวบ้านได้อะไรบ้างหรือว่าการจัดจุลกฐินเนี่ย
หนูว่าได้บุญมากค่ะ แล้วก็ทำให้เขามีความสุขได้พบกับคน อื่นตั้งเยอะค่ะ ทุกคนได้ทำงานและมีหน้าที่ค่ะ
แต่แม่อุ้ยก็ไม่บ่นสักคำนะ
ค่ะไม่บ่นค่ะ เพราะเขาได้สนุกกับงานค่ะ
ใช่
ถ้าเราไม่สามัคคีต่างคนต่างไปไหนไหนก็งานก็จะไม่เสร็จค่ะ ต้องช่วยกันทำงานค่ะ
ถึงจะงานสามารถเสร็จได้ภายในคืนเดียว
ค่ะ
ปีหน้าเขาจะจัดกันหรือเปล่าคะ
ไม่ทราบค่ะ เพราะเขายังไม่ได้บอก ถ้าเขาบอกเขาจะ บอกตอน ก่อน 5-6 เดือนค่ะ เขาจะบอก
แม้การทอดกฐินจะทำกันโดยทั่วไปภายใน1 เดือนหลังออกพรรษา แต่ชาวบ้านเชื่อกันว่า ถ้าหากเป็นจุลกฐินจะได้อานิสงส์สูงสุด เพราะเกิดจากความตั้งใจและแรงศรัทธาบริสุทธิ์อย่างแท้จริงค่ะ งานจุลกฐินที่บ้านยางหลวงทำให้เราได้เห็นถึงพลังศรัทธาและความเหนียวแน่นในชุมชนอย่างที่ได้เห็นไปแล้วนะคะ นอกจากงานจุลกฐินแล้ว ชาวบ้านยังมีประเพณีพิธีกรรมต่างๆที่ยึดมั่นสืบทอดกันมา เด็กๆก็ได้ซึมซับบรรยากาศจดจำเรียนรู้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพ่ออุ้ยแม่อุ้ยหวังว่าเด็กๆจะรักษาประเพณีอันดีงามนี้สืบทอดต่อไปค่ะ
กิจกรรมท้ายรายการสนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เมื่อหยิบแฟ้มขึ้นมาก็ถึงช่วงกิจกรรมท้ายรายการแล้วแหละนะคะวันนี้เป็นการทบทวนรายชื่อคนที่ได้รับรางวัลในการร่วมกิจกรรมทุ่งแสงตะวันหัวข้อต้นไม้แสนรักมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ เด็กชายอุดมทิพย์สอนจังหวัดเชียงใหม่รักต้นกล้วยค่ะเด็กหญิงพิชชานันบูกงจังหวัดตรังส้มโอเด็กหญิงอรุณกิจวงขันศรีสะเกษต้นมะม่วงเด็กชายกรกฎวิชัยดิษฐ์นครศรีธรรมราชรักต้นชบาค่ะ เด็กหญิงจิตราพรแย้มปลื้มราชบุรีต้นน้อยหน่าณัฐยาคำเพราะมหาสารคามต้นมะพร้าว เด็กหญิงกรวิกาพงษาปานพัทลุงรักต้นตาลค่ะยุคนธรสิทธิศักดิ์สงขลาต้นไม้แสนรักก็คือทุเรียน เด็กหญิงสิริพรพ้นทุกข์กรุงเทพชอบต้นก้ามปูหรือจามจุรีนั่นเองเด็กหญิงทิพวรรณปานเพชรสุพรรณบุรีรักต้นคูนค่ะมนตรีลามคำจังหวัดสกลนครรักต้นสำสาหรือจามจุรีเพราะโตมาด้วยกันเด็กหญิงภัทราบัวบานนครพนมต้นตะขบค่ะเทพรัตน์หงวนกระโทกจังหวัดนครราชสีมารักต้นส้มเด็กหญิงชนกพรบัวการกนกเชียงใหม่ต้นไทรค่ะยุวดีนามวงศาอุดรธานีต้นมะม่วงที่คุณตามอบให้ในวันเกิดทั้ง 15 คนนะคะจะได้รับรางวัลก็คือทุนการศึกษา 1,000 บาทพร้อมกับโปสการ์ดเมล็ดพันธุ์ ที่มีพันธุ์กฐินเทพานำไปปลูกเพื่อให้เป็นต้นไม้แสนรักต้นต่อๆไปด้วยนะคะรวมทั้งคนที่ไม่ได้รับรางวัลไม่ต้องเสียใจค่ะมีสมุดจดของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนื่องในโอกาสสถาปนา 38 ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะจดหมายทั้งหมดส่งมาประมาณ 600 กว่าเกือบ 700 ฉบับจะได้รับของรางวัลในช่วงประมาณสักไม่เกิน 10 วันหลังจากนี้ค่ะพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
แบะ เละแล้วอะมือกับมัน